ลูกขาหลายคนบอกว่าหนูไม่ชอบพูดหนูพูดไม่เป็นหนู ไม่น่าจะขายประกันได้ แต่มีผู้รู้หลายคนนะคะลูกบอกว่าโอ้ยคุณไม่เป็นใบ้คุณก็ขายประกันได้แล้ว งั้นเราจะมาดูว่าวิธีพูดของตถาคตที่สอนเรานะคะ พระองค์ตรัสไว้ว่าอย่างไรนะคะทั้งหมดมี5ข้อค่ะ 1. รู้การ รู้การนะคะลูกกาลเวลานั่นแหละค่ะ 2. เป็นความจริง 3. อ่อนหวาน 4. ประกอบด้วยประโยชน์ และสุดท้าย มีความเมตตา พูดด้วยความเมตตาค่ะลูกขา ถ้าเวลาเราพูดกับใคร หรือโดยเฉพาะ ในการอธิบายในการ ไปขายประกัน ถ้าเรามี5ข้อนี้นะคะลูกขา ตามดำรัสของตถาคต เราจะไม่มีคนมาคัดง้างเราจะไม่มีคนมา คือความสมบูรณ์ของเราในการพูดจะเป็นเลิศเลยนะคะลูก การขายประกันก็จะง่ายขึ้น ท่องให้ได้จำให้ได้นะคะลูก5ข้อนี้ เพราะพระองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่า5ข้อนี้ถ้าใครมีในการพูดแต่ละครั้ง คุณก็จะไม่มีใครมาโต้แย้งได้เลยทีเดียว ลูกขา ขายประกัน มีองค์ประกอบเยอะแยะเมื่อวานแม่จิ๊บก็เมื่อวานหรือวันก่อนจำไม่ได้ <laughs> พูดถึงมารยาทเนาะต่อหน้าผู้ใหญ่ต่อพูดในที่ประชุมนู่นนี่นั่นนะคะก็มีไว้ให้ลูกแล้วนะคะ แต่ ใดๆ ก็ไม่ perfect ไม่เลิศเลอเท่ากับวันนี้นะคะวิธีการพูด เพราะพระองค์พูดไม่ผิด พระองค์กว่าจะตรัส ให้เรารู้เรื่องแต่ละครั้งพระองค์เป็นผู้ที่ทำสมาธิทุกครั้งและพระองค์บอกกับ ทุกคนว่าเวลาพระองค์พูดจะไม่มีทางผิด ลองดูนะคะลูกว่าผิดไหมนะคะผู้ที่เก่งที่สุดในโลกพูดนะคะอันนี้ การขายประกันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะคะตอกย้ำ ไม่ว่าจะเป็นความกตัญญูความเป็นผู้นำความเป็นคนซื่อสัตย์เยอะแยะมากมาย รวมทั้งวิธีการพูดเมื่อตะกี้นะคะเราก็จะต้องฝึกฝึกฝึกและฝึกนะคะ ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ในเพจนี้นะคะลูกและแม่จิ๊บก็จะส่งให้ท่านผอ.สุนัยนะคะ ท่านจะเป็นคนพูดคุยกับลูกๆว่า สิ่งเหล่านี้จะสำเร็จได้อย่างไรสิ่งเหล่านี้ จะทำอย่างไรเรียนรู้อะไรบ้างนะคะ เรามีทีมงานที่แข็งแกร่งหลังบ้านเราเยี่ยมนะคะ ตั้งแต่โควิด มาจัดการกับเรานะคะ ก็ติด การสอนออนไลน์เรียบร้อยไปแล้วนะ ก็จะมีพบกันบ้างนะคะ ทั้งออฟไลน์ออนไลน์นะคะ ขายประกันก็ออฟไลน์ออนไลน์ได้ทั่วประเทศนะคะ การสอนลูกๆ ถ้าไม่ใช่เรื่องยากนักก็ออนไลน์ทั้งหมด ถ้าเรื่องที่ลูกต้องการให้ไปฝึกภาคสนามก็จะมีทีมงานไปช่วย อย่าลืมฝากเบอร์โทรศัพท์เอาไว้นะคะลูก เพราะถ้าไม่ฝากเบอร์โทรศัพท์ เพจนี้ไม่ได้คุยกันเลย <laughs> ไม่ใช่ยิงนะคะลูกค่ะ <laughs> โอเค ขอทุกคนโชคดีหวังว่าเราคงได้ร่วมงานกัน โชคดีค่ะ